ครับสวัสดีครับ
อ่า What your name?
อ่า my name is Ricardo ชื่อ Ricardo ครับ
อ่าริคาร์โดซ้อมที่ไหนซ้อม
ผมซ้อมที่สสมัยครับ
ใครเป็นครูบ้างครูซ้อมบ้าง
อะไรนะ
เทรนเนอร์เทรนเนอร์
โอ้เทรนเนอร์อาจารย์อุด
ช่วยสอน
แต่ทุกคนช่วยทุกคนช่วยกันอาจารย์นะ
แล้วพวกในค่ายช่วยช่วยกันในค่ายทั้งหมดช่วยกันเนาะ
ช่วยกัน ทุกคนทุกคน
อืมริคาร์โดต่อยมากี่ไฟต์ละ
อ่าตอนนี้ครั้งที่สามครับ
อืมแล้วยังเคยเจอกับเสกสรรไหม
โอ้ไม่ไม่เคยเจอ
อ๋อนี่ไฟต์แรกเลย
ไฟเล็กครับผม
เออแล้วได้ดูเขาไหมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรมวยมวยเซตแบบไหน
เขา
boxing อ่าของเสกสรร
อ๋อเขาเป็นมวยมัด
อืมแล้ววันนี้ริคาร์โด
อือฮึ
เจอแล้ววางแผนยังไง
อ่าวันเปผมผมคิดว่าตัวเองดีกว่า
เออค่อยๆไปเรื่อย
<laughs> แต่ผมผมอยากใช่ผมอยากฟังอ่าอาจารย์แล้วก็ตามวันแผน
ๆอืมก็ตามสไตล์เลย
ครับผม
อืมริคาร์โดล่าสุดต่อยไว้ที่นี่
ครับผม
วันนั้นเจอใคร
อ่าเจอกับอ่าชัยน้อย
เป็นไง
คอร์ปยัก
เป็นไง
อ่าชนะคะแนนครับ
เอาชนะเข้ามา
ครับผม
weight เท่าไหร่วันนั้น weight weight
อ่าร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์
อ๋อวันนี้
วันนี้ร้อยสามสิบปอนด์
อืมแล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
อะไรนะ
ขาดเมื่อกี้มาขาด
มาขาด
ขาดจุดห้า
อ๋อครับผมตอนนี้ร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า
ใช่ไหม อืมขาดไปจุดห้า
ครับผม
อืมไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่
นะเอา ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อะอะไรนะ
talk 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 ก่อน
อ๋อสำหรับทุกคนไหม
อ่า
อ๋ออ่าวันนี้ผมอยากทุกคนอ่าสนุกกับชกมวยริคาร์โดกับเซ็กซันให้เต็มที่ให้สนุก
โอเคครับผมขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ